ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านที่อยู่ทางบ้านในห้องซูมณที่นี้ด้วยนะ เจริญพรจ้า วันนี้เข้ามากันค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเทศสอนไว้ว่า บุคคลใดมีจิตใจมั่นคง ไม่อ่อนไหวประดุจภูเขา บุคคลนั้นชื่อว่าความทุกข์ย่อมเข้ามาภายในจิตใจไม่ได้ นะจ๊ะ คำเทศคำตรัสที่ว่าดังกล่าวต่อไปตะกี้นะจ๊ะ เป็นการอธิบายขยายความว่า เมื่อเรามีจิตใจที่มั่นคงแล้วนั้นความทุกข์ย่อมมาเกาะในใจเราไม่ได้ ถ้าแปลเป็นภาษาวัดพระธรรมกาย ก็ แปลได้อีกอย่างหนึ่งว่าเมื่อใจเราเอามาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ความทุกข์ก็ย่อมเกาะไม่ได้ เหมือนดังเรื่องที่อยู่ในพระไตรปิฎกเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่าพระสารีบุตร ถูกยักษ์ทุบนะจ๊ะ หรือว่ายักษ์ตีหัวพระสารีบุตรนั่นเอง เรื่องนี้เป็นเรื่องสั้นๆอย่างง่าย มีใจความอยู่ว่ากระครั้งหนึ่ง หรือว่าวันหนึ่ง มียักษ์สองตัวเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะ ยักษ์ตัวหนึ่งก็เป็นยักษ์มีสัมมาทิฏฐิ อีกตัวหนึ่งเป็นยักษ์ไม่มีสัมมาทิฏฐิ เมื่อยักษ์ทั้งสองตัวนะกำลังเดินทางเหาะอยู่นะ ยักษ์สองตัวเหาะอยู่ แล้วก็ไปเจอพระสารีบุตรท่านกำลังเข้านิโรธสมาบัติ หรือว่ากำลังนั่งสมาธิ แน่นิ่งอยู่ ก็มียักษ์ที่ไม่มีสัมมาทิฏฐินั้น เห็นพระสารีบุตรแล้วนึกคันไม้คันมือนะ เพราะเห็นหัวโล้นๆแล้วอยากเอากระบองไปตี มีใคร มีนิสัยประมาณนี้ไหมจ๊ะ พระธรรมทายาทของเรา คันไม้คันมือเห็นหัวโล้นไม่ได้ พระที่มี ยักษ์ที่มีสัมมาทิฏฐิ ก็ห้ามไว้เพราะเป็นเพื่อนเกลอกัน ว่าอย่าเลยมันเป็นบาป พระที่ ขออภัยจ้ะ ยักษ์ที่ไม่มีสัมมาทิฏฐิ ก็ไม่ฟังนะ ไม่ฟังอยากจะตีหัวให้ได้ เพื่อนก็ห้ามอีก เป็นอย่างนี้ห้ามอยู่3รอบจนรอบที่3ยักษ์ ที่ไม่มีสัมมาทิฏฐิก็ถือกระบองอดใจไม่ไหวนะ ฟาด หัวพระสารีบุตรไปเต็มๆ ด้วยแรงของยักษ์ที่มีการอุปมาในพระไตรปิฎกว่า สามารถทุบช้าง8ศอกนะ หรือว่า2เมตรนะจ๊ะ ให้มัน ขออนุญาตนะจ๊ะ1 2 3 4ขออภัยจ้ะ8 ศอก 4 เมตรนะจ๊ะ8 ศอก 4 เมตรเนี่ยยุบช้างยุบลงติดดินได้เลยช้างสูง8 เมตรเนี่ยยุบลงติดดินได้เลยโอ้แรงถึงขนาดนั้นทุบไปจังๆบนหัวพระสารีบุตร ซึ่งพระสารีบุตรขณะนั้นเนี่ยก็เข้านิโรธสมาบัติอยู่นะหมายความว่าก็เป็นช่วงที่บุญในตัวท่านค่อนข้างเยอะมากนะ กำลังกายที่ทุบเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ไม่สามารถทำอะไรท่านได้ พอยักษ์ทุบเสร็จปุ๊บ ยักษ์ตัวนั้นก็โดนดูดไป มหานรกในทันทีเพราะว่าบาปที่ทำอันแรงกล้านั้นก็โดนดูดไปในทันที เรื่องนี้นะ เรื่องนี้ก็เลยมี คำตัดจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะจ๊ะ หรือว่าข้อคิดที่เราควรจะได้คือถึงแม้ว่าเราเนี่ย จะอยู่เฉยๆเลยนะ อยู่เหมือนพระสารีบุตรที่นั่งสมาธิด้วย มองภายนอกแล้วโอ้โหน่าเลื่อมใสแบบอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย แต่กลับมีเรื่องร้ายๆเข้ามาหาตัวได้เช่นกัน นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยดำเนินชีวิตไปด้วย อากัปกิริยาของคนทั่วไปที่ไม่ได้ อาจจะไม่ได้แบบนั่งสมาธิตลอดเวลาเหมือนพระสารีบุตรมีการขยับเขยื้อนไหวร่างกายกิจวัตรประจำวัน ก็เลยนะเป็นเรื่องธรรมดามากๆที่จะมี เรื่องที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรือภัยอันตรายมาหาตัวถึงแม้เราจะสร้างสั่งสมบุญบารมีมาขนาดไหนเพราะฉะนั้นนี้เป็นเรื่องปกติของโลกใบนี้นะจ๊ะการที่ภัยอันตรายมาหาตัวถึงแม้ว่าบุญเราจะมากขนาดไหน แต่ ประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือ เมื่อภัยร้ายเข้ามาหาตัวแล้วจิตใจของเราจะรับมืออย่างไร นั่นน่าจะเป็นสิ่งที่เราควรโฟกัสมากยิ่งกว่านะจ๊ะอย่างพระสารีบุตรนั้น ใจก็ยังจรดกลางหรือจิตใจก็ยังตั้งมั่นแน่วแน่อยู่ในนิโรธสมาบัติ ทำให้ท่านเมื่อรู้สึกตัวก็ไม่รู้สึกโกรธไม่รู้สึกอะไรเลยกับยักษ์ตัวนั้น นะจ๊ะไม่รู้สึกเป็นทุกข์ไม่รู้สึกเป็นปัญหา นี่ก็เลยเป็นโอวาทธรรมหรือว่าธรรมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสว่า จิตใจของใคร ที่แน่วแน่ตั้งมั่นประดุจภูเขาจิตใจของคนนั้นย่อมไม่มีทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากเอาไว้กับพระธรรมทายาททุกท่านรวมถึงญาติโยมทุกท่านเมื่อมีปัญหาเข้ามาก็ให้จิตใจตั้งมั่นแน่วแน่ไว้นะ ถึงแม้เราจะทำบุญมาเยอะสม่ำเสมอแม้เพียงใด แน่นอนว่าโลกใบนี้ก็ยังคงซัดส่ายความทุกข์เข้ามาให้เราแต่ก็อยู่ที่ใจของเราว่าเราจะตั้งมั่นได้สักเพียงใดถ้าเราตั้งมั่นได้แล้วนั้นความทุกข์ย่อมไม่เกิดกับเราเป็นแน่แท้นะจ๊ะ ท้ายที่สุดนี้ทางคณะสงฆ์ก็ขออำนวยอวยพร ขออาราธนาบารมีธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บารมีธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้าบารมีธรรมของพระอรหันตเจ้าทั่วทั้งอายตนะนิพพาน บารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์มีพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโล บารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโยบารมีธรรมของหลวงพ่อทัตตชีโว บารมีธรรมของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยุงบารมีธรรมของคุณยายทองสุขสำแดงปั้น จงมามวลรวมกันเข้ากับบารมีของทุกท่านตั้งแต่ปฐมชาติปฐมกัปจบจนวันนี้ขณะนี้ให้การให้ใสเป็นดวงบุญศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพอย่างไม่มีประมาณจรดอยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ของทุกท่านทำให้วิบากกรรมวิบากมารบาปศักดิ์สิทธิ์อกุศลกรรมทุกชนิดไม่สามารถเข้ามาแทรกแซงทำอันตรายได้เลยแม้แต่นิดเดียว เกิดกี่ภพกี่ชาติเกิดในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเมื่อบังเกิดแล้วสร้างบารมีกับหมู่คณะรุดหน้าไปไม่ถอยหลังกลับตั้งแต่ยังเยาว์วัย ขอให้ทรัพย์สมบัติ ไหลมาเทมาไม่ขาดสายเอาไว้ใช้สร้างบุญสร้างบารมีเป็นทรัพย์ต่อทรัพย์ทรัพย์ต่อบุญทรัพย์ต่อบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปภัยร้ายภัยโควิด -19 ภัยไข้เจ็บคนภัยคนพาลไม่ได้เจอ ขันจะหลับตาเจริญสมาธิภาวนาคราใดเข้าถึงองค์พระธรรมกายชัดแก้วใสได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน ขอให้คำอธิษฐานจิตทั้งปวงนี้จงเป็นผังสำเร็จผังสำเร็จผังสำเร็จติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติจนกว่าจะเข้าถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุ